ฮัลโหลครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินครับ ช่วย ช่วยจ่อปากเข้าใกล้ไมค์นิดนึงนะครับ คุณภาสิทธิ์
ครับครับได้ยินชัดขึ้นได้ยินชัดขึ้นไหมครับ
ครับ ครับ เชิญเลยครับ
ครับ ครับพอดีอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธินะครับ คือว่าผมก็จะนั่งสมาธินะครับโดยก็ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลานั่งสมาธิแต่ละครั้งเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันจะวูบแล้วก็ หลับไปนะครับบางทีก็อาจจะนั่ง แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีเนี่ย อาจจะผ่านไปครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เหมือนกับนั่งท่าเดิม คือก่อนที่จะรู้สึกว่าเหมือนหลับไปเงี้ยครับก็อาจจะตอนแรกก็จะจับลมหายใจเข้าออก ธรรมดาก่อนนะครับแล้วบางทีเหมือนกับว่าเริ่มฟุ้งแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันฟุ้งอยู่ แล้วก็เหมือนกับว่ามันก็ตัดไปเลยแล้วก็รู้สึกตัวอีกทีคือคล้ายๆกับว่าลืมตาตื่นหรืออาการเหมือนเพิ่งตื่นเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไอ้ตอนตื่นเนี่ย
อืม
มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับ ได้ชาร์จพลังมีเรี่ยวมีแบบว่าเหมือนกับคือเหมือนกับ รู้สึกเหมือนอิ่มอิ่ม เหมือนมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับนอนเต็มอิ่มอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะครับเลยจากปรึกษาว่าอาการเนี้ยครับคือ การที่เราจะนั่งสมาธิแล้ว ไม่หลับเนี่ยมันจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างนะครับ
อ่า นะ ที่ คุณภาสิทธิ์พูดมาทั้งหมดเนี่ย โจทย์ก็คือว่าทำยังไงจะให้กำลังของสมาธิของเราเนี่ย มันอยู่ตัวมากกว่านี้นั่นเองนะครับ กำลังของสมาธิเนี่ยนะ ถ้ามันยังไม่อิ่มตัว ถ้ายังไม่อยู่ตัว ถ้ายังไม่มีความ แข็งแรงพอเนี่ย มันจะมาในรูปของการวูบแบบที่คุณภาสิทธิ์ว่านี่แหละ อาการวูบถ้ามอง ในแง่ของการปฏิบัติสมาธินะ มันก็คือการตกภวังค์ ทำความเข้าใจไว้อย่างนี้นะ ภวังค์มีอยู่สองแบบ หลักๆเลย คือภวังค์หลับ แล้วก็ภวังค์สมาธิ นะฮะ อันนี้ผมเอามาทำให้มันฟังง่ายนะ คือ อ่า อาจจะไม่ได้เห็น ที่ตำราไหนนะ อันนี้ผม บอกนะว่าที่พูดว่าภวังค์หลับกับภวังค์สมาธิเพื่อมาอธิบายง่ายๆตามแบบของผมนะ อย่าไปเอาผิดเอาถูกแบบในเชิงศัพท์วิชาการ ภวังค์หลับหมายถึงอะไร หมายถึงว่าจิตเนี่ยนะ จากเดิมที่ มันมีการรับรู้ลมหายใจ หรือว่าคำบริกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ ด้วยความคิดนะครับ พอ พอ ภวังค์หลับเนี่ยหมายความว่าจิตเนี่ยนะมันวูบแล้วก็จะมีความรู้สึกเหมือนดิ่งวูบลงไป มันก็คือนะจากจิตที่ไปคลุกอยู่กับไอ้ความคิดในหัวเนี่ยมันวูบลงมานะด้วยเอ่อ อาการที่ หมดหมดแรงจะตั้งอยู่กับความคิด แล้วมันฐานที่ตั้งมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่กลางอกนี่แหละ อาการหลับของเรามันเลยออกแนว หลายคนเนี่ยจะพรรณนาว่ามันเหมือนกับดิ่งลงเหวหรือว่าตกลงมาจากฟ้านะหรือว่า มีอาการที่มันจะฟุบตัวลงไป เสร็จแล้วก็ ถ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยเนี่ยนะคือหลับไปอันนี้เรียกคือภวังค์หลับภวังค์คือการไม่รู้อะไรเลยนะมีสภาพจิตที่ไม่รับรู้ทางหูทางตาหรือแม้แต่ทางความคิด แต่ถ้าเป็นภวังค์สมาธิ มันจะวูบ แล้วก็ กลับพลิกหงายขึ้นมา รู้ตื่นอีกทีหนึ่งในอีกแบบอันนี้ภวังค์สมาธิต้องเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาจิตจะเปลี่ยนจากสภาพคิดคิดนึกนึกนะหรือว่าจับอยู่ในกลุ่มความคิดที่สมองเนี่ยนะมาตั้งอยู่กับฐานของมันเนี่ยนะมันต้องมีการผ่านภวังค์เสมอ นี่คือธรรมชาตินี่คือกลไกของจิตนะถ้า อย่างคุณภาสิทธิ์บอกว่าพอมันวูบไปแล้วหลับไปแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมามันสดชื่นนี่ก็คือร่องรอยหนึ่งที่มีสิทธิ์ว่ามันจะเป็นภวังค์สมาธิขึ้นมานะมันมันมีสิทธิ์ที่จะ พลิกเปลี่ยนจากสภาพไม่รู้อะไรเลยกลายเป็น มีความเป็นสมาธิขึ้นมาได้นะ จากคว่ำกลายเป็นหงายขึ้นมาได้ นี่คือร่องรอยนะตัวความสดชื่นหลังจากตื่นขึ้นมา นี้ถ้า ถามว่าจะทำยังไง ให้กำลังสมาธิของเรามากพอที่ไอตัว ภวังค์เนี่ยมันจะเป็นภวังค์สมาธิขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือเราต้องเพิ่มสติ นะเข้าไปเพิ่มกำลังของกายเข้าไปคนส่วนใหญ่นึกว่าทำสมาธิเนี่ยมีแค่นั่ง นั่งหลับตานิ่งๆนะแล้วมันจะได้ดิบได้ดีแค่ไหนหรือไม่ได้ดิบไม่ได้ดีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น แต่จริงๆแล้วคุณสังเกตไหมอย่าง คนเล่นกีฬานะ อย่างนักฟุตบอลเนี่ย ไม่ได้ออกกำลังแค่ในสนามบอลนะบางทีเขาฟิตด้วยการวิ่งวิ่งทางไกลหรือว่าบางคนฟิตด้วยการเข้าฟิตเนสนะทำให้ร่างกายมันมีสภาพพร้อม ไปทั่วทั้งตัวนะหรือบางคนเนี่ยก็จำกัดเรื่องการกินการอยู่นะบางคนไปเพิ่มอาหารเสริมวิตามินอะไรต่างๆเห็นไหมคือเล่นบอลเนี่ยไม่ใช่เอาแค่ลงสนามบอลเหมือนกันนั่งสมาธิไม่ใช่แค่ เข้าห้องพระหรือว่า ลงไปนั่งที่อาสนะนะ บางทีเนี่ยเราต้องเสริมแรงเสริมกำลังด้วยวิธีอื่น นะอย่างที่เป็นมาตรฐานที่สุดก็ลุกขึ้นมาเดินจงกรมบ้างเดินให้เป็นนะเดินให้สติเนี่ยมันเกิดขึ้นนะอย่างเช่น ถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องแคบแต่เราเดินเดินแบบรู้เท้ากระทบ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 ไปนะเราก็จะพบว่าสติของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นในระหว่างเคลื่อนไหวมันมาเสริมให้สติในขณะนั่งนิ่งเนี่ยมันดีขึ้นได้หรือนะเราอาจจะวิ่งวิ่งเหยาะแล้วก็สังเกตเท้ากระทบไป พอกลับมานั่งเราจะพบว่ากำลังของเราเนี่ยมันดีขึ้นหรือเราอาจจะ พิจารณาว่าออกกำลังกาย หรือทำให้ร่างกายมันสดชื่นขึ้นด้วยวิธีไหนใช้อาหารใช้การพักผ่อนใช้การ ออกกำลังนะในแบบที่จะทำให้เกิดความกระปรี้กระเปร่านะล้วนแล้วแต่เป็นส่วนเสริมให้เกิดกำลังที่ที่ฐานนะของกายนะแล้วก็ เสริมให้เกิดสติ ในการทำสมาธิหมดเลย มีผลหมดเลยแล้วเวลานั่งสมาธิต้องสังเกตตัวเองด้วย ว่าอยู่อยู่ในท่านั่งคอตั้งหลังตรงนะพร้อมที่จะตื่นหรือว่า เราอยู่ในท่านั่งแบบ นะพร้อมที่จะงอกง่วงถ้าพร้อมที่จะงอกง่วงเนี่ยก็คือจะก้มหน้าจะไม่สนนะว่าเราอยู่ในท่าตั้ง หลังงอหรือหลังตรงนะมันจะแบบนั่งตามใจชอบแล้วก็ ออกอาการแบบที่ว่าพร้อมจะ พร้อมจะ ให้ร่างกายเป็นที่ตั้งของความสบายอย่างเดียวนะสบายในแบบของคนทั่วไปก็คือว่าอยู่ในท่าไหนก็ได้ตามใจชอบแต่ถ้าสบายในแบบของนักทำสมาธิที่พร้อมจะ มีสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยนะ คอตั้งหลังตรงสำคัญมาก นะไม่ต้องมือซ้อนมือก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องนั่งขัดสมาธิยังได้เลยนะนั่งนั่งกับนั่งกับเก้าอี้ก็ได้แต่คอตั้งหลังตรงเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะคอตั้งหลังตรงมันบอกว่าจิตของเราตั้ง แต่ถ้า คองุ้มนะหลังงออย่างเงี้ยมันบอกว่าจิตของเราพร้อมฟุบ นะคุณภาสิทธิ์ได้คำตอบไหมครับ
ได้คำตอบครับได้คำตอบครับ
โอเคอ่าเมื่อกี้ ไม่ไม่ได้เอาตัวนี้ขึ้นมีมีอะไรที่ จะจะมีมีอะไรที่เป็นประเด็นอื่นไหมครับ
อ่าสอบถามนิดนึงครับถ้าสมมติว่าระหว่างที่นั่งสมาธิเนี่ยคือธรรมดาผมจะนั่งบนเตียงนะครับแล้วก็นั่งขัดสมาธิ ทีนี้เนี่ยจะถามว่าสมมติว่าผมเอาพวกหมอนหรือว่า คือเอาหมอนมานั่งพิงหลังอะไรเงี้ยครับแต่ว่านั่งหลังตรงเนี่ย อย่างเงี้ยเออมันจะมีผลต่อการนั่งสมาธิไหมครับหรือว่ามันจะทำให้รู้สึกว่ามันสบายทำให้แบบนั่งสมาธิแล้ว ได้ประสิทธิภาพน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละตัว ตัวตัวนั้นน่ะมันก็เป็นตัวที่จูงจิตให้นึกถึงที่นอนนะ จูงจิตให้นึกถึงท่านอน อ่าอ่า อยากแนะนำลอง search หาดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่นั่ง Memory Foam ที่นั่งสมาธิ Memory Foam มันจะช่วย support หลังนะแล้วก็จะเดี๋ยวนี้เขาก็จะทำเป็นที่นั่งแบบมีมีชั้นน่ะให้เราวางขาลงไปไม่ต้อง ไม่ต้องทรมานนะครับหรือเราจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ อย่างผมเองเนี่ย ผมผมเคยนั่งขัดสมาธิ แล้วก็นั่งแบบผิดๆนะคือตอนช่วงแรกๆอ่ะเออนั่งนั่งแล้วหลังงอแล้วก็แบบมันมีผลยืดเยื้อเลยนะทำให้ขาเราไม่ค่อยดีเอ่อทีนี้ถ้าอย่างบางคนไม่ค่อยถนัดที่จะ นั่งแบบขัดสมาธิเนี่ยนะ ผมแนะนำว่า ลองนั่งเก้าอี้ดูนั่งเก้าอี้แบบไม่ไม่นุ่มมากแล้วก็ไม่ไม่แข็งมากนะเอาแบบที่จะ support หลังเราให้อยู่ในท่าตั้งหลังตรงนะครับ ถ้าตั้งหลังตรงเนี่ยย้ำว่าสำคัญมากคอคอเนี่ยนะควรควรจะตั้งคางควรจะเชิดนิดนึงนะแล้วก็หลังเนี่ยให้ให้ตรงแต่ไม่ใช่ตรงแบบที่พยายามจะไปยืดมันจนกระทั่งเกิดความปวดหลังนะแต่เป็นตรงแบบสบายที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเรารู้สึกถึงสติที่มันตั้งทรงอยู่นะครับ ที่นอนเนี่ยไม่แนะนำนะเพราะประการแรกเลยมัน คำว่าที่นอนเนี่ยมันปรุงแต่งจิตให้พร้อมนอน มันไม่ได้ปรุงแต่งจิตให้พร้อมนั่งนะ ประการที่สองคือความความนุ่มของที่นอนต่อให้เป็นฟูกที่แพงขนาดไหนก็ตามเนี่ยมันออกแบบไว้รองรับสภาพนอนของเราไม่ได้ออกแบบให้ support การการนั่งหลังตรง ถ้าเรานั่งหลังตรงบนที่นอนเนี่ยนะ โอกาสที่จะปวดหลังเนี่ยมีสูงมาก ถึงแม้เราจะเอาหมอนข้างมา ดันหลังก็ตามเนี่ย นะ อ่า ก็แนะนำนะครับว่าควรเป็นท่านั่งดีกว่าถ้าหาถ้าถ้าไม่ถนัดที่จะนั่งขัดสมาธินั่งเก้าอี้ได้นะ โอเคนะครับ อนุโมทนาครับคุณภาสิทธิ์
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ อ่ะ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงค่ะพี่ตุล
ครับ
คือจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยนั่งขัดสมาธิแล้วก็บนอยู่บนเตียงเนี่ยนะคะ คือนอกจากเรื่องของการปวดหลังเนี่ยมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่าค่อนข้างสำคัญมาก ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเตียงของเรามันไม่ได้แข็งแบบแข็งมากๆเลยเนี่ยนะคะ ตอนที่เรานั่งสมาธิบนเตียงเนี่ยมันจะมีอาการที่ที่ตัวมันจมลงไป แล้วก็มันจะมีผลต่อการหายใจค่ะทำให้การหายใจของเราเนี่ย
อันนี้ชัดเจนมาก
มันจะไม่ได้ยาว ยาวยากค่ะ
อัน อันนี้ชัดเจนมาก มัน มันจะ คือพอนั่งจมลงไปเนี่ย พอ พอกระดูกสันหลังมัน มันงอนิดนึงเนี่ย แล้วก็กด <laughs> หรือไหล่ห่อเนี่ย มันจะมีผลอย่างที่เบลว่านี่แหละ คือหายใจยาวเนี่ย มันจะยาก หายใจยาวได้แค่ครั้งสองครั้งไง แล้วจะพบว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยมันลำบาก อันนี้ดีมาก เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก